มาครับ มากินข้าวด้วยกันนะครับ แกงปลาครับ แกงปลา แกงปลาดุกใส่ดอกหอมเนาะ แซ่บๆ ครับ ฝีมือลุงเพชรนะครับ กับข้าวเหนียวร้อนๆ นะครับ นี่ครับ ข้าวเหนียว มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวเช้าด้วยกันครับ แซ่บๆ แซ่บๆ นะครับ เราทำเองก็จะอร่อยกว่านะครับ เพราะว่าเราว่ารสชาติมันเป็นยังไงเนาะ เราก็รู้นะครับ เราก็ปรุงเอาเนาะ โอ้ แซ่บแซ่บ เราทำเองก็จะอร่อยนะ อร่อยแล้วก็ถูกปากเราด้วยนะครับ มานะครับ มากินข้าวเช้าด้วยกัน ใครที่ยังไม่ได้กินข้าวเช้าก็มานะครับ กินข้าวกับลุงเพชรนะครับ แกงปลาดุก ลุงเพชรก็ซื้อมา 1 โลนะครับ ปลาดุก โลละ 55 บาทนะครับ ก็ตัวไม่โตเท่าไหร่นะครับ พอดีแกงเนาะ ถ้าตัวโตหน่อยแล้วก็เอามาย่างครับ เพราะว่ามันมีหลายไซส์หลายขนาดนะครับ โล 60 65 นะครับ ตัวโตเนาะ นี่สำหรับแกงนะครับ สำหรับแกง ตัวก็ไม่โตเท่าไหร่ มาครับ มากินข้าวนะครับ แซ่บๆ แซ่บๆ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องลุงเพชร ชาแนลด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงเพชรนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ